โอไปแล้วนะคะ นักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่า มันเป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องอะไร
วัฒนธรรมอีสาน
วัฒนธรรมอีสานนะคะ วัฒนธรรมอีสาน ซึ่งหรืออีสานเรียกอย่างหนึ่งก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นภาคที่เป็นภาคของเราเนี่ยนะคะ มีวัฒนธรรมอะไรบ้างที่เราได้ดูไปเมื่อกี้ เรื่องอะไรบ้างคะ เรื่องอะไรนะคะ ตอนตอบเอาแมสออกก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
ความเป็นอยู่ค่ะ
ความเป็นอยู่ อะไรอีกคะ
ประเพณี
ประเพณีอะไรบ้าง บุญบั้งไฟ แห่เทียนพรรษา
ผลตาเขียว
เวียนเทียน อะไรที่มีเงิน ที่เขาปัก ผ้าป่ากฐินนะคะ
ลูกนิมิต
อันนี้ก็เป็นประเพณีนะคะ ประเพณีวัฒนธรรมไทยนะคะ แต่ที่เราดูเมื่อกี้เป็นวัฒนธรรมอีสานนะคะ วัฒนธรรมอีสานหรือวัฒนธรรมอื่นๆแต่ละอย่างแต่ละพื้นที่เนี่ยก็แตกต่างกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรมไทยนะคะ ก่อนเราจะมาเรียนปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรมไทย เดี๋ยวครูจะให้นักเรียน